สวัสดีค่ะโค้ชกุ๊กนะคะที่ปรึกษาเศรษฐีออนไลน์ถ้าเกิดคุณได้เห็นคลิปนี้นะคะบอกได้เลยว่าคุณคือบุคคลที่โชคดีมากๆค่ะเพราะว่าคลิปนี้จะมาบอกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดของ Butterfly เลยนะคะเรียกว่าแผนรายได้ค่ะเรามี partner เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ค่ะที่บอกว่าจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะคะเร็วและแรงมากๆค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจ่ายสูงที่สุดในโลกเลยนะคะประกาศโดยดาวโจนส์เลยนะคะและที่บอกว่าจ่ายเร็วนั้นนะคะจ่ายทุกๆสัปดาห์นะคะจ่ายทุกวันที่ 7 14 21 และ 28 ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะยังได้รายได้มาด้วยกันเนี่ย3ช่องทางด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันสินค้านะคะการสร้างสาขาและการดูแลทีมงานค่ะได้รายได้ 5% ลึกลงไปถึง 6 ระดับด้วยกันค่ะและสุดท้ายเลยนะคะเราไม่ได้คิดเองเราไม่ได้มโนนะคะเพราะรายได้นี้ค่ะการันตีโดย Price Waterhouse Cooper ซึ่งเป็นบริษัทตรวจสอบนะคะบัญชียักษ์ใหญ่ Big 4 1 ใน 4 ของโลกค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะที่เขาบอกว่าจะสามารถมีรายได้เดือนละ 2 ล้านบาทที่มาที่ไปมันยังไงนะคะเดี๋ยวโค้ชกุ๊กจะเขียนให้ดูค่ะเรามาดูรายได้จาก Butterfly 3 ช่องทางด้วยกันค่ะแบบนี้นะคะช่องทางแรกค่ะเมื่อเราเข้ามาแล้วเราจะได้รหัสสมาชิกเรียกว่าเป็น BA นะคะอย่างเช่นคุณ A เข้ามาเป็น BA คุณ A แนะนำคุณ1นะคะ ด้วยชุด VIP คุณ A จะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 7,000 บาทค่ะและถ้าเกิดว่าแนะนำด้วยชุด Start Up จะมีรายได้อยู่ที่ 1,000 นะคะถึง 3,000 บาทตรงนี้เรียกง่ายๆเลยค่ะว่าเป็นพนักงานขายนะคะอย่างที่เราคุ้นเคยกันก็คือพนักงานขายของเซเว่นนะคะถามว่าเราอยากเป็นแค่พนักงานขายหรือเราอยากจะเป็นเจ้าของเซเว่นคะใช่ค่ะโดยส่วนมากทุกคนอยากจะเป็นเจ้าของเซเว่นนะคะซึ่งง่ายๆเลยค่ะสามารถผันตัวมาเป็นเจ้าของเซเว่นอีเลฟเว่นได้โดยตำแหน่งที่เรียกว่า BR ค่ะตรงนี้ทำเหมือนเดิมเลยนะคะคุณ A ก็แนะนำคุณ1นะคะมีคุณ2คุณ3นะคะไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ยเป็นระดับชั้นลงมาจนถึง Infinity นะคะตรงนี้คุณ A สามารถมีรายได้เพิ่มอยู่ที่ 5-40% นะคะตรงนี้ค่ะถามว่าเราอยากจะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์1สาขาหรือว่าเราอยากจะเป็น CPD คะที่จะเป็นเจ้าของเซเว่นหลายๆสาขา ใช่ค่ะคำตอบโดยส่วนมากก็คือทุกคนอยากเป็นเจ้าของเซเว่นอีเลฟเว่นหลายๆสาขาคือเป็น CP นั่นเองตรงนี้ก็ง่ายๆเช่นกันค่ะ คุณ A ทำเหมือนเดิมนะคะคือเป็น BR นะคะแล้วก็คุณ A ก็หาคนที่มีหัวใจเดียวกันนะคะแล้วก็แนะนำเขานะคะสร้างเขาขึ้นมานะคะให้เป็นสาขาต่างๆค่ะหาเพียงแค่6 คนเท่านั้นเองนะคะที่มีหัวใจเดียวกันค่ะตรงนี้นะคะคุณ A ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะสาขาหนึ่งอยู่ที่ 5% ค่ะ และสามารถมีลึกลงไปได้ทั้งหมดนะคะ 6 ระดับด้วยกันค่ะ 1 2 3 4 5 และก็ 6 ระดับด้วยกันนะคะ ตรงนี้คือ 6 คนนะคะ 6 คนสามารถสร้างคน เราสอนให้เขาสร้างคนอีก 6 คนนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็น 36 และเอา 6 คูณกับ 36 ออกอีกค่ะ ก็จะเป็น 216 นะคะ 216 ขยายอีก 6 ค่ะ จะเป็น 1,296 1,296 ขยายอีก 6 ค่ะ เป็น 7,776 นะคะ และตรงนี้ค่ะ ขยายอีก 6 คนอีกค่ะ เป็น 46,656 ค่ะ แล้วเราเอาตัวเลขทางองค์กรนะคะ คือเอาทุกระดับชั้นบวกกันนะคะ เอาบวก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 กันออกมาค่ะ จะเป็น 55,986 สาขา เขาบอกว่าสาขาหนึ่งค่ะ จะมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ ลองดูค่ะ ลองคูณดูนะคะ 5,000 บาทคูณ 50,000 ออกมาเป็น 279 ล้านบาท ใช่ค่ะ ต่อเดือนด้วยนะคะ ไม่ใช่ต่อชาตินะคะ แต่เราลองคิดว่าถ้าเกิดทั้งหมดค่ะ ทุกคนอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนคุณ A นะคะ สามารถกระจายสินค้านะคะ อยู่ที่ 1% ค่ะ ตรงนี้จะมีรายได้อยู่ที่ 2.79 ล้านบาทต่อเดือน คุณ A ลองคิดดูสิคะ คุณ A อยากจะเป็นพนักงานขาย เป็นเจ้าของ 7-Eleven หรือจะเป็น CP ดีคะ ที่จะมีรายได้ 2.79 ล้านบาทต่อเดือนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้เห็นแผนรายได้นะคะ ที่มาที่ไปของรายได้เดือนละ 2 ล้านบาท ตื่นเต้นเหมือนที่โค้ชกุ๊กตื่นเต้นไหมคะ เพราะรายได้นี้นะคะ ไม่มีเพดานไม่มีขีดจำกัด ใครก็ได้ค่ะทำได้ทุกคนค่ะ อยู่ที่ศักยภาพและความสามารถของตัวเราเองค่ะ และบอกเลยว่าโค้ชกุ๊กค่ะ คือโค้ชอันดับหนึ่งที่จะอยู่เคียงข้างคุณตัดสินใจที่จะเปิดชุดสตาร์ทอัพหรือจะเปิดชุด VIP แบบที่โค้ชกุ๊กเปิดชุด VIP เข้ามา ยินดีที่จะเดินร่วมทางตลอดเส้นทางนี้ค่ะ